สวัสดีครับ สบายดีเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่อง BAO LEUM channel คือเก่าพี่น้อง เช่นเดิมเช่นเคยเนาะ มื้อนี้ก็ BAO LEUM พามากินปลาทูพี่น้อง ปลาทูเนาะ นี่ตัวใหญ่เลยพี่น้อง อ๋อ ใหญ่มาก ใหญ่ดีพี่น้อง อันนี้ก็ผักเนาะ มีพริกดิบ พริกสุก แล้วก็มะเขือ มะแตง มะถั่วเนาะ ถั่วฝักยาวเนาะพี่น้อง ผักชี ผักหอม ครบชุด ตอนนี้ก็น้ำจิ้ม น้ำพริกเนาะ แจ่วนั่นเองพี่น้อง นี่ก็คือข้าวเหนียวพี่น้อง มา วันนี้ก็ BAO LEUM พากินกันเลยพี่น้อง แซ่บๆ เนาะ นี่ ตักเลยพี่น้อง มักแฮง ปลาก็กรอบดีพี่น้อง กรอบกรอบ กรอบนอกนุ่มใน กรอบนอกนุ่มในพี่น้อง นี่ผักชีพี่น้อง มะเขือยาว กินทางกลาง คุยแจ่วเลยพี่น้อง กินยังไง มะเขือ ปลาทูตัวใหญ่เลยเนาะ จิ้มแจ่วเลยพี่น้อง ลองกินหัว หัวปลาทูใหญ่ไหม หัวปลาทูใหญ่เนาะ เอาเบิ่ง กระดูกเบิดแล้วพี่น้อง กระดูกบ่เหลือ